ความเดิมตอนที่แล้ว ราว สองถึงสาม ปีก่อนไทยบุกอินโดจีนในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อทวงดินแดนคืนจากที่ฝรั่งเศสยึดไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบ รัฐบาลไทยนำโดยพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา มีคำสั่งให้นิสิตและนักเรียนทั่วประเทศเรียนวิชาทหารเพื่อเตรียมเข้าสู่สงคราม สาโรชตื่นเต้นที่ได้เรียนวิชาทหาร เลือดรักชาติพลุ่งพล่านเขาพร้อมออกรบโดยไม่เกรงกลัวความตาย
แม่มนทา พาแม่เป่งเข้ามาเร็วเร็ว
อืม
แม่
ฮะ
พ่อประทีปไปมาคุยกันในห้องหนังสือกันดีกว่า
ครับครับ
เออมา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  เราปิดหน้าต่างซะหน่อยดีไหมฮะทนอบอ้าวเอาดีกว่าให้คนสอดรู้สอดเห็นมันมาซุ่มฟังแล้วก็เอาไปนินทาเลอะเทอะ
จ้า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 แม่เอา
อืมอืม
เดี๋ยวฉันปิดหน้าต่างเองนะแม่นะ
อ่าได้ได้
เออแม่กับแม่มนทาเนี่ยดูแม่เปล่งหน่อยนะ
เออฉันช่วยปิดจ้ะพี่ขุนฉันช่วยปิดจ้ะ
สาโรช
เอาเอาเอาละเรียบร้อยแล้ว
อืม
คืองี้นะแม่เปล่ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พ่อประทีปเนี่ยฝ่ายการศึกษาประจำมณฑลของเราเนี่ยเริ่มก่อนดีกว่า
อ๋อครับครับ
อ่ะเดี๋ยวฉันฝ่ายปกครองเนี่ยค่อยเสริมที่หลังก็แล้วกัน
เออ คืองี้นะจ๊ะพี่เปล่งยาย
อืม
ยุวชนนายทหารเนี่ยก็คือนิสิตมหาวิทยาลัยที่สาโรชเรียน จะไม่ถูกเรียกไปรบ พวกที่ไปก็คือยุวชนในสิบจากโรงเรียนอาชีวะจ้ะ
อืมอ้าวพูดกันในหมู่เราๆเนี่ยนะก็ต้องว่ายุวชนทหารเนี่ยขุนไม่ขึ้น
อืม
เป็นพวกที่เรียนอย่างเดียว ส่งไปก็ตายเปล่า แต่พวกอาชีวะนี่เลยเป็นนักรบตั้งแต่แบเบาะเลยจ้ะแม่แม่เปล่ง
ไอ้อย่างนี้น่ะต้องเรียกว่าอาชีวะกู้ชาติ
ที่พ่อประทีปพูดจริงเลยพี่ขุนแล้วถ้าพ่อสาโรชไปเองล่ะ
อืมกองทัพไม่เรียกขืนไปก็ติดคุกสิจ้าอาข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งขณะเกิดสงครามน่ะ
อืมแล้วอีกอย่างนะพ่อสาโรชน่ะก็มีแม่สิรีคุมอยู่ หากพ่อสาโรชฮึดเพราะลูกบ้าเพราะคนนี้มันใช่ย่อยนะดูสิอย่างเล่นฟุตบอลเสร็จก็ไปเล่นเทนนิสแล้วก็ไปตีแบดจากนั้นก็ทั้งเรียนทั้งทำอะไรเยอะแยะในฐานะหัวหน้านิสิต นี่ถ้าไม่มีลูกบ้าแล้วก็ทำไม่ได้หรอกนะแบบนี้นะ แล้วแถมตัวเองก็คลั่งชาติมาแต่ไหนแต่ไร แม่เชื่อว่าถ้าพ่อสาโรชเกิดฮึดขึ้นมาจริงๆแม่ซีรีเขาก็ต้องห้ามปรามกันละนะ
แต่ท่าทางคำพูดคำจาของแม่ศิรีนะแม่ฉันว่าเขากล้าหาญใช่ย่อยฉันเกรงว่าเขาจะยุกันส่งไปอีก อนาคตกำลังจะรุ่งแท้ๆทำไมต้องมาเจออย่างนี
เอาเอานะเอานะแม่เปลง
้
คนเราเนี่ยมันเกิดมามันก็ต้องตาย ฉันไม่เห็นมีใครอยู่ค้ำฟ้าสักคนหนึ่ง นะเรื่องสาโรชไปรบเนี่ยนะ ฉันเชื่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าไม่ได้ กฎระเบียบกองทัพมันค้ำอยู่ แต่ถ้าเขาริจะไปจริงๆ ฉันก็ไม่ว่า เพราะนั่นแสดงว่าเขาเนี่ยสมควรที่จะเป็นนักพัฒนาระบบการศึกษาของชาติในภายหน้า อย่างเต็มภาคภูมิ มีความรู้ ยึดมั่นในความดี มีภาวะผู้นำ กล้าหาญ กล้าที่จะไปรบ ก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนอะไรที่ล้าหลังในบ้านเมืองของเราเนี่ยให้มันเจริญก้าวหน้า
คนตายจะเปลี่ยนอะไรได้
โธ่นี่นี่นี่ไม่เปร่งบอกกี่ครั้งแล้วนะว่าปากพ่อปากแม่เนี่ยมีอิทธิพลกับลูกนะ จะหลุดอะไรพล่อยๆออกมาสิ
พี่ขุนยืนยันได้ไหมล่ะว่าลูกจะไม่บ้าไปรบทั้งที่กองทัพนั้นสั่งห้ามพี่ขุนยืนยันได้หรือเปล่า
อืม
เอาอย่างนี้นะจ๊ะอาขุนอาเปร่งยาย เหตุยังไม่เกิดเราอย่าเพิ่งตีตนก่อนไข้เลยแต่เพื่อเป็นการตัดไฟเสียแต่หัวลมเนี่ยเราเขียนจดหมายไปกำชับสาโรชว่าให้ปฏิบัติตามกฎกองทัพอย่างเคร่งครัดดีไหมเท่านี้เขาก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไร
อาน่ะอยากไปกำชับด้วยตัวเขาเองจริงๆ
อ้าว แล้วใครล่ะจะดูแลน้องๆพ่อสาโรช พ่อเจริญก็วุ่นเรื่องยุวชนทหาร ไอ้แม่แล้วก็หูตาฝ้าฟางแล้วไปทีนั่นน่ะใช้เวลาเท่าไหร่
แม่
ไหนจะเงินทองอีก แม่เปล่งนะไม่ได้มีลูกคนเดียวนะหึ
ก็ได้จ้ะงั้นเขียนจดหมายไปหวังว่าพ่อสาโรชคงฟังพ่อแม่บ้างนะเฮ้อไอเลือดรักชาติพ่อคนนี้น่ะแรงเหลือคณา เอาอย่างพี่ขุนว่าก็แล้วกันไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าขืนไม่ปลอบตัวเองอย่างเนี้ยฉันต้องนอนไม่หลับเป็นเดือนเลยแล้วก็ตามด้วยการเสียสติแน่เลยแม่
แย่แล้วแม่ริ พ่อแม่มีหนังสือมาดักคอไม่ฉันออกแนวหน้า
ท่านวิตกเกินไปหรือเปล่า ยังไม่มีวี่แววว่าทัพสยามจะบุกอินโดจีนเลย
แต่พ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านอาจจะรู้อะไรดีๆ
ถ้าถามฉัน ฉันว่าจะยังไม่มีการประกาศสงคราม
ทำไมอ่ะ
ยุวชนนายทหาร ยุวชนนายสิบ ยุวชนทหาร ยังฝึกได้ไม่เท่าไหร่ ขืนรบก็เท่ากับส่งเยาวชนสยามไปให้พวกนั้นยิงตาย แถมดินแดนที่สยามจะทวงคืนก็พลอยชวด
มันไม่แน่ เราอยู่ข้างนอกเนี่ยจะรู้นโยบายรัฐบาลได้ยังไง
เธออย่าลืมว่าเจ้าคุณพ่อฉันสัมผัสข่าววงในลึกมาก คิดจะเถียงนะให้รู้เขารู้เรามั่ง
อืมงั้นเชื่อเธอก็ได้
และพ่อเธอก็ต้องรู้เหมือนที่เจ้าคุณพ่อฉันรู้ แต่ที่ท่านมีหนังสือมาดักคอ ฉันว่าเธอต้องแสดงอะไรให้ท่านเห็นว่าเธอออกแนวหน้าแน่
ฉันไม่ได้แสดงอะไรเลยนะและไม่ทำอะไรเลยด้วย พ่อคิดไปเอง ทำยังไงให้พ่อเลิกวิตกได้หรือแมรี่
ฉันมีวิธีอยากฟังมะ
ถ้าเธอยอมไปดูหนังเฉลิมกรุงกับฉันฉันจะฟัง
<laughs> เงื่อนไขเธอทำไมมันพิกลพิการอย่างนี้ ฟังแล้วงง แต่เด็กเนิร์ดหัวดีทะลุโลกก็แบบนี้แหละนะ พูดอะไรคนหัวธรรมดาอย่างฉันมักฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ตกลงไปหรือเปล่าเรา
เธอกล้าขอเจ้าคุณพ่อฉันก็กล้าไปเนาะ
กล้าอยู่แล้วเอาละบอกวิธีทำให้พ่อแม่ฉันเลิกวิตกมาเลยสิรี
แม่เปลง พ่อสาโรชเขียนมาบอกจะสอบเอาทุนจุลจักรพงศ์ในปีที่สามนี้ให้ได้นะแม่เปลง
โอ้โหแล้วมันดีหรือเปล่าล่ะพี่ขุน
อ้าวก็เงินรางวัลมากกว่าปีที่แล้วตั้งหลายร้อยแม่เปลงว่าจะดีหรือเปล่าล่ะ
เออไหนไหนไหนอะไรนะตะกี้ที่ว่าอะไรกันนะอ้าวพอสาโรจน์ได้รางวัลอีกทีนึงใช่ไหมฮะ
จ้าแม่เขาว่าเขาจะมุสอบให้ได้ที่หนึ่งในปีที่สามเนี่ยชิงเงินแปดร้อยจ้า
<laughs> นี่นี่เขาไม่ได้ระบุตัวเงินแต่เยอะกว่าปีที่แล้วแน่นอน
เออ ยังไงยังไงก็ดีใจแหละไอ้รางวัลหลายร้อยนั่นน่ะมันก็ชอบนะแต่ที่ชอบสุดก็คือพ่อสาโรจน์น่ะจะหมกมุ่นอยู่แต่กับตำราไม่คิดไปรบกับใคร
เออโล่งใจจ้าแม่จ๋า
เออ
ฉันอยากทำบุญเลี้ยงพระ ฉันบนว่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้พ่อสาโรจน์น่ะไม่อยากออกแนวหน้าถ้าสำเร็จนะแม่ฉันจะเลี้ยงพระเพลสิบรูปเลย
เอ๊ะแม่เปล่งนี่ชอบติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะจริง
แหม ด่าอีกแล้วนะแม่
ก็ใช่สิ ทำไมแกถึงไม่เชื่อแล้วก็มั่นใจในตัวสาโรช สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแม่ไม่เถียง แต่ที่ทุกอย่างสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยล้วนแต่เกิดจากมันสมองของสาโรช เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขาดีกว่าจะทำให้ลูกน่ะเหมือนได้พรจากสวรรค์ แล้วเขาจะมีแรงทำความดีมากยิ่งๆขึ้นไปนะ
ยินดีด้วยนะสาโรจน์นายหลอกทางบ้านให้สงบได้อีกปีแล้วล่ะ
<laughs> นายอย่าใช้คำว่าหลอกสิขจร ฉันบอกความจริงท่านตะหักว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ เฮ้ยเพื่อน
อืมว่าไง
อืม
หารือหน่อยนะ
อะไร
อืม
ถ้ารัฐบาลจัดทัพบุกอินโดจีน พวกนายมีความเห็นยังไง
อืมก็รอให้ทางการเรียกตัวก่อนสิเพื่อนเอ้ยยังไม่เรียกเลย
ใช่ใช่
แล้วถ้าเขาไม่เรียกอ่ะ
โอ้ยถึงเวลานั้นค่อยคิดนะสาโรจน์เออ
เออว่า
แต่ฉันขอคิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย หากกองทัพเรียกระดมพลแล้วก็มีชื่อฉัน นั่นไม่มีปัญหา ฉันไปแน่แต่ถ้ากองทัพไม่เรียก ฉันจะออกแนวหน้าเอง จะหาคนที่สมัครใจไปแล้วก็ช่วยกันออกเงินค่ารถเดินทางแบบค่ำไหนนอนนั่นจุดหมายคือสนามรบ
เออนี่นี่นี่นายลงชื่อฉันจุรีพรหมไว้หนึ่งชื่อได้เลยสาโรช
ชื่อฉันด้วยขจรลงไปเลยลงไปเลยเออ
ยินดีต้อนรับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ พวกนายทำไมทำท่าอย่างนั้นวะหืม
คือคือ คือ ข้าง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 หลังฮะ
ข้างหลังอะไร
เฮ้ย
ข้างหลังนายอ่ะฉันไปก่อนดีกว่าวะ
เฮ้ยฉันไปด้วยขจรเฮ้ยรอด้วย
อย่ามาเกาะดิ
เฮ้ย
เอ๊ะประหลาดแฮะ อยู่ๆก็เดินเลี้ยว แล้วข้างหลังเรามีอะไรล่ะ อ้าว สิริมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ